คิดจั่งใดจั่งได้มาปลูกส้มเขียวหวานครับผม
แต่ก่อนผมก็เป็นเกษตรกรธรรมดาเนาะแบบเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนสวนยางธรรมดาเนาะครับเฮ็ดนา พอดีคิดอยากทดลองเบิ่งนะครับ อือทดลองเบิ่งพอดีก็ มาลองปลูกเบิ่ง ที่แรกก็ลองปลูกเบิ่งร้อยกว่าต้น รู้สึกว่ามันสิได้ผลดีนะครับ ขยายออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าต้นนะครับ ที่ได้ผลแล้ว
ทั้งเบิดจักไร่ครับผม
อืมทั้งเบิดแปดไร่กว่าครับ อืมแปดไร่กว่า เก็บอยู่ซุมื้อนะครับอืมการ เอ่อเก็บอยู่ซุมื้อนี่ก็มันมีรุ่นหลายรุ่นน้อยเนาะ เออเป็นทั้งปีนะครับ เป็นทั้งปี มันมีรุ่นหลายรุ่นน้อยก็แล้วแต่ เออรุ่นหลายก็ช่วงระยะหน้าเดือนพฤษภามิถุนานะครับ ช่วงบางกลางนี่ช่วงนี้ก็คือส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ก็คือช่วงนี้นะครับ เดือน เอ่อกันยาตุลา นะครับ มันก็มีสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ่าการปลูกนะครับอ่าการปลูกผมก็สิขอแนะนำในจักหน่อยหนึ่งว่า การปลูกนี่คือผมก็จำหน่ายหรือว่า เอ่อเพาะขายอยู่นะครับ กิ่งมันนะครับ กิ่งส้ม เอ่อการปลูกก็หนึ่งก็คือ เริ่มต้นก็คือ ทำกระเพาะนะครับ กระเพาะเอ่อที่เราสิ เอ่อวาง ต้นส้มลงนะครับเราบ่ต้องให้เกินกระเพาะที่เพาะชำไว้นะครับ ให้พอดีกัน แต่อย่าไปขุดหลุมนะครับ ถ้าขุดหลุมปุ๊บนี่ระยะพื้นดินถ้าฝนตกมามันสิยุบลงไปนะครับ มันจะยุบลงไป นะครับ เอาแบบธรรมชาติของมัน หรือว่าให้มันดีที่สุดก็คือเอาไปตั้งไว้นะครับขุดดินมาใส่เลย นะครับ มันจะดีกว่ามั่นใจกว่า นะครับ
การดูแลรักษาล่ะครับ
การดูแลรักษานะครับก็ คือหนึ่งขาดบ่ได้ก็คือปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกขี้งัวเรานะครับ เอ่อแต่ว่าสำหรับขี้ไก่ขี้หยังนี่ผมบ่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันเป็นกรดนะครับ เอาขี้งัว ส่วนมากผมเอาแต่ขี้งัวทั้งหมดนี่นะครับ เอ่อสวนผมนี่ใส่แต่ขี้งัวแล้วก็ พวกหญ้าพวกหยังนี่ ผมบ่ได้ใส่ยาแบบ เคมีนะครับ ผมใส่ เอ่อชีวภาพมากกว่านะครับ เพื่ออาศัยหญ้าให้งัวนะครับ ผมก็เลี้ยงงัวอยู่ตลอดนะครับ
ครับ การตลาดล่ะครับผม
การตลาดนี่ผมขายหน้าสวนอยู่ซุมื้อนี่ก็ โลสี่สิบบาทนะครับ ในช่วงนี้ห้าสิบบาท สี่สิบห้า ห้าสิบนะครับ สามโลร้อยก็มีนะครับก็มันมีอยู่สามอย่างสี่อย่างนะครับ มีสามเบอร์สี่เบอร์ เบอร์สองศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สอง นะครับ เบอร์สาม นะครับในช่วงหน้าฝนมันก็ลูกใหญ่แหน่จักหน่อยหนึงนะครับ ก็อยากเบิ่งก็มาเบิ่งได้นะครับ มาเบิ่งได้ในสวนนี่นะครับ เพราะว่า มี การต้อนรับพี่น้องนะครับ ให้ดูแลว่าให้มาเบิ่งแล้วก็แนะนำการปลูก นะครับ การดูแลนะครับ สำหรับ ต้นส้มนะครับ ผมก็เพาะชำไว้ เพื่อรองรับพี่น้องอยู่นะครับ ผู้เอาไปทดลองเบิ่งต้นสองต้นก็เอาได้นะครับ อืมซื้อได้นะครับ หน้าสวนผมขายต้นละหก
ฉีดมาทางพี่ได้ปะ
ถือคอ หมดพอดีเลยพวก พอเนาะ ตัวนี้ได้ผลแล้วไปเลย เขากล่องให้เพิ่นในลูกชายดอก ทำเป็นครอบครัว ว่าซั่น ทั้งลูกทั้ง แม่ทั้งพ่อ บ่ได้จ้างคน ไปไหนบ่เอาไปเต็มบ่ได้บ่
ได้แบกไปเลยดิ ยังบ่ได้
ได้หลาย แม่บ้านมาหดน้ำแน่
เอาบ่ลูกมือกล่องเอาบ่
เขาสั่งไว้วันนั้นก็เอาตัวนี้เดี๋ยวให้เขาเนี่ยเจ้ากู เนาะราคาบันนี้เขานะ งามตัว ตัวเล็กๆแต่มันเป็นคนละอันนี้กัน พอใส่ได้อยู่ หาลูกโล <laughs> หาลูกหกลูกโลกวัว
สมบัติน้องแซลมอนครับพี่น้อง หน่วยใหญ่หน่วยดก ปลูกระยะสามสิบ
ต่อไปมากินรุ่นนี้ <laughs>